สำนักงานประมงจังหวัดสระบุรี ขอนำเสนอผลงาน กิจกรรมคลินิกเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร ทรงมีพระชนมายุครบ 50 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2545 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จึงขอพระราชานุญาตจัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ กราบบังคมทูลถวาย และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับโครงการดังกล่าวไว้ในพระราชานุเคราะห์ และทรงพระราชทานพระราชานุญาตอัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อไว้ในเครื่องหมายตราสัญลักษณ์โครงการ วัตถุประสงค์ เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็วและทันเหตุการณ์ เพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และศูนย์บริการและเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล ในการพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยมีกิจกรรมด้านคลินิก ได้แก่ การให้คำปรึกษา การตรวจวิเคราะห์วิจัย และการให้บริการโดยใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางห้องปฏิบัติการ คลินิกประมง ออกหน่วยให้บริการด้านการประมง แจกเอกสารการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ พร้อมทั้งติดตามปัญหาอุปสรรคและความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อให้ความช่วยเหลือในด้านการประมงได้อย่างตรงจุด คลินิกประมง ปรึกษา ให้คำปรึกษาผู้มาขอรับบริการกับประมง แนะนำ แนะนำแนวทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแก่ผู้มาขอรับบริการ สาธิต สาธิตการแปรรูปสัตว์น้ำในพื้นที่เป็นอาหารว่าง เป็นผู้แทนกรมประมง นำพันธุ์ปลาเข้าร่วมเพื่อสนับสนุนโครงการ สำนักงานประมงจังหวัดสระบุรี โดยนายประพล อิสโร ประมงจังหวัดสระบุรี และเจ้าหน้าที่สำนักงานประมงจังหวัดสระบุรี ร่วมออกให้บริการคลินิกประมง ในงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร ปีงบประมาณ 2566 โดยจังหวัดสระบุรี ได้มีกำหนดจัดโครงการจำนวน 4 ครั้งดังนี้ ครั้งที่ 1 จัดขึ้นที่อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ครั้งที่ 2 จัดขึ้นที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ครั้งที่ 3 จัดขึ้นที่อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี และในครั้งที่ 4 มีกำหนดจะจัดขึ้นที่อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี โดยท่านสามารถติดตามผลงานเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดสระบุรี